ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำภูตคามวรรคข้อที่สอง มาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง ภูตคามวรรคข้อที่สองพระพุทธเจ้าบัญญัติว่าห้ามภิกษุพูดกลบเกลื่อนหรือนั่งนิ่งเมื่อถูกสงฆ์ สอบถาม ความผิด สิกขาบทนี้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้นเพื่อเป็น มาตรการในการไต่สวนภิกษุที่ กระทำความผิดแล้วก็พูดกลับไปกลับมาบ้างหรือว่า นั่งนิ่งไม่ยอมพูดบ้าง ต้นบัญญัติก็มีว่าขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดโคติตาราม พระชนะประพฤติไม่เหมาะสม ก็ถูกพระวินัยธร ไต่สวนใน ท่ามกลางสงฆ์ พระชนะก็พูด กลบเกลื่อน ให้การกลับไปกลับมา ทำให้การสอบสวนนั้นมีความยุ่งยาก ภิกษุทั้งหลายก็นำเรื่อง เหล่านี้มากราบทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเมื่อทรงทราบ แล้ว ก็ ตรัสเรียก ชนะมาสอบถาม แล้วประชุมสงฆ์ทรงบัญญัติสิกขาบทว่าห้ามภิกษุ ที่ ต้องอาบัติปาจิตตีเพราะนำเรื่องอื่นมา กล่าว กลบเกลื่อน ก็คือ ห้ามภิกษุพูดกลบเกลื่อน ต่อมาก็มีอนุบัญญัติตามอีกว่า พระชนะถูกสงฆ์สอบสวนอีก ก็คิดว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติห้ามไม่ให้นำเรื่องอื่นมาพูดกลบเกลื่อน พระชนะก็เลยนั่งนิ่ง ทำให้การสอบสวนนั้นสอบสวนไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ที่สอบสวนก็นำความเหล่านี้มากราบทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ ตรัสเรียกชนะมาสอบถาม แล้วพระองค์ก็ทรงบัญญัติสิกขาบทเพิ่มเติมว่า ภิกษุต้องอาบัติปาจิตตีเพราะนำเรื่องอื่นมากล่าวกลบเกลื่อน เพราะทำให้ สงฆ์ ลำบาก อันนี้เป็น สิกขาบทภูตคาม วรรคข้อที่สอง ที่พระพุทธเจ้า บัญญัติเอาไว้ ในการสอบสวนพระภิกษุที่กระทำผิด เอาเรื่องอื่นมากลบเกลื่อน รวมทั้งนั่งนิ่งเฉย นี่ก็เป็นอาบัติปาจิตตี อาตมาภาพก็นำมาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟังว่า พุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติวินัยเอาไว้ก็เพื่อความดีงามของ หมู่คณะ